กูว่ากูมีแผนอยู่สามสองบิต
ตรงนี้เลยครับ
นี่
แล้วมันต้องเอารูปมายังไงอ่ะ
ตลอดไป
ถ้าเกิดว่าเอารูปเป็นลิงก์ใช่ไหมคะเอาลิงก์มาใส่ ในช่องข้างบนแล้วก็เปลี่ยน
เอาลิงก์
แล้วเอาลิงได้ไหมครับ
ไอ้ข้างหลังอะค่ะให้มันเป็นลิงก์
เอาลิงมาใส่ได้ไหมครับ
มันมันจะเจ๊ยกเจ๊ยกนะ
เจ๊ยกเจี๊ยกปะครับลิงก์เนี่ย
ใช่ลิงก์มันให้มันเจ๊กเจี๊ยะอะค่ะ
อ๋อ
ถ้าแต่มีใครมาบ้างครับเพื่อนพี่อะ จดจดขอจดชื่อไว้ได้ไหม
อีกเยอะครับ ครับ อีกเยอะครับ น้องๆครับ
แล้วแล้ว แล้วแล้วหนูจะมีโอกาสได้เจอไหม
ก็ต้องจะเจอปะเพราะว่าเขาต้องมาสภาหรือเปล่าครับหรือว่าไง
พี่จะพามาแนะนำไหมคะ อ๋อเหรอ หนูไม่รู้
อันนี้นะ เพื่อนพี่โสดไหมหนูหนูหนูจดไว้เลย
พี่สนไหม
โอเคก็ไม่สนใจกันแล้วแค่นั้นละ เจอ
อ่ะคือเพื่อนพี่โสดไหมคะ
ไม่ไม่สนใจตลอดครับ
เจอพี่เจอพี่คนแรกก็
อันนี้ขอเช็คขอเช็คว่าชากรค่ะมีคนโสดกี่คนแล้วก็คนมีแฟนแล้วกี่คน
อ่าใช่ ใช่ใช่แจ้งชื่อได้เลยค่ะ
ไม่มีแฟนเลยครับ โสดหมดเลย
ไม่มีแฟนเลยคือโสดหมดชื่ออะไรบ้างคะ
เป็นไอ้บ้า
ไม่เคยมีแฟนด้วย
อันนี้เพื่อนเพื่อนหรือว่า
เป็นถึงพี่ครับ
เอ้ย
อุ๊ย
พี่ไว้ก่อน
อุ๊ย
ไม่มีคนเก่าคน
เอ้ย
อ่ะ
โปรดด้วย
เอ้ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับไม่ต้องห่วงเรื่อง
หนูก็โสดเหมือนกันค่ะลืมคนเก่าแล้ว
โอ้แสดงมีคนเก่าคนโปรดสินะ โอเค
ไม่มีค่ะลืมไปหมดแล้วจำไม่ได้เลย
เจอพี่แล้วลืมเลยเหรอ่ะ
หรอ
ว่าแต่เปลี่ยนรูปหรือยังครับ
เปลี่ยนรูปหรือยังคะแต่ช่วยดูไหมคะเผื่อมันบั๊กอะค่ะ
ต้อง
อุ๊ย
ต้องแลกกันดูนะครับต้องแลกกันดูนะครับ
โอเคเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวขอ
โอ้ไม่มีรูปไม่ได้เอาบัตรมาลืม
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเปิดเราดูก่อนเดี๋ยวเราบอกให้
เฮ้ย ไม่เห็นเปลี่ยน
ไม่ขึ้นเลย ไม่เห็นเปลี่ยนเลยครับไม่เห็นเปลี่ยนเลย
ไหมคะเดี๋ยวมันบั๊ก
ไม่เห็นเปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยน
ไม่เห็นเปลี่ยนเลย หลอกลวงป่ะครับ
อ้าว
เออพี่ต้องเปลี่ยนไอ้ข้างหลังเห็นไหมคะที่มันจะเป็นรูป stream ให้เปลี่ยนเป็นลิงก์ก่อน
อุ๊ย แล้วเขาชื่อเขาชื่อคิมสันจริงของจริงเลย
เอ้าก็พูดจริงโกหกทำไมไม่ได้โกหกเลย
อ่า พี่บอกว่าชื่อจอยไม่ใช่เหรอ
คิมสัน หนูชื่ออะไรนะหนูชื่ออะไรนะ
หนูไหน
หนูเนี่ยแหละ
ชื่อกุ๊กค่ะ
หนูชื่อ ชื่อเจี๊ยบค่ะ
กุ๊กกับเจี๊ยบ
ใช่ใช่
ครับ
อืม เอ๊ะแต่เขาบอกว่าคนมาอยู่ก่อนแล้วมันมีรูปนี่พี่ขอดูรูปหน่อยได้ไหมครับทีละคนได้ไหม
อ่ะ อ่ะ
หนูลืมหยิบบัตรมาค่ะ
เออ หนูตอนหนูดูของพี่ก่อนได้ไหมคะ
หนู คือหนูเข้าเวลาเขามีล็อกเกอร์ให้ใส่กระเป๋าอ่ะหนูไม่ได้พกมาด้วยอะค่ะ
งั้นเรารู้จักกันไม่ได้แล้วครับไปละ
อันนี้พี่ชื่ออะไรคะหนูขอดูบัตรได้ไหม
อ่ะ
อืม
หนูจะได้แบบว่าเช็คข้อมูลได้ถูกต้องอะค่ะ
อ่านที่พูดมาก็มีเหตุผลนะคะ
เช็คข้อมูลอะไรครับ อืม ใช้ข้อมูลอะไร
เปลี่ยนแล้วมันขึ้นไหมอะครับ
ข้อมูลไงว่าชื่อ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 จ่อยจริงหรือเปล่า
ไหนขอดูหน่อยค่ะ อืมไม่
เอาไม่
จริง
เข้าอ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะ
เห็นขึ้นเลยอะ
อ่าไหนไหนไหนอะขอดู
หืม ใจจริงๆรูปพี่ไม่มีอะไร
ขอดูก่อนได้ไหมคะ หนุ่มมัน มันพูดกันปากเปล่าอะค่ะ
ไม่มีอะไร
บัตรกูจะขึ้นกี่โมง
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง ขอบคุณ
ขึ้น
เหมือนเหมือน
ครับ
ยังครับ
เหมือนเหมือนตัวจริงปะเหมือนตัวจริงปะในรูปอะ
ขึ้นใครอะขึ้นยังอะ
เหมือนครับเหมือนสีเดียวกันเลยล่ะเขียวเหมือนกันเลยล่ะ
ไม่รู้เหมือนเหมือนปะ ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่คือคือ
ใช่ค่ะ
คือพรุ่งนี้ถ้าพี่มาพี่พี่จะเข้ามาหาหนูในตู้นั้นไหมอ่ะอ่ะหนูถามแค่นี้เลย
อืม ในตู้ไหน
ตู้นั้นอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตู้เนี้ยค่ะ
ตู้ไหนครับ ไหน
ข้างหน้า เนาะเนาะ
หนูไปทำอะไรในตู้นั้นครับ
นู่นอ่ะ หนูยืนรอพี่อยู่แถวแถวนั้นแหละ
เนาะใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วเร็วๆเมื่อไหร่พี่จะได้ดูบัตรเนี่ยหนูสองคนเนี่ย
พี่อันนี้ประเทศอะไรคะพี่
หนู
สามสองบิต
ครับ
ครับตามชื่อประเทศเลยค่ะ
ฮะ กูโดนบิด
โอเค ไม่เป็นไรเพื่อนจ่อยเราได้รู้ว่าเรารู้จัก คนไม่จริงใจอะแค่นั้นแหละ
ผมจริงใจเสมอผมชื่อจริงใจนามสกุลจิงโจ้
เรา เราเราเราให้ เราให้ใจอะ
อืม
เขาให้จิงโจ้อะ
ผมชื่อจิงโจ้นามสกุลจริงใจจริงๆนะ
กูเอาแข้งเขาป้าเดี๋ยวพ่อจิงโจร
ใช่
จอยไอ้ยอ้วนเราโดนบีด
กูอ้วนกูอ้วน
สรุปชื่ออะไรคะ
อ้วนเราโดนบีดเร็วๆเร็วๆพี่ขอดูหน่อยครับ
อ๋อ
อืม อ่านว่าอะไรครับชื่อว่าอะไรนะครับเนี่ย
เจี๊ยบครับ
เอะ
ผมขอ๊ดูด้วยครับ
เอ้ยนายอย่าไปดูเลยดีกว่านายยังเด็กยังเล็กอยู่พี่เราดูคนเดียวดีกว่า
เหรอจะดีเหรอ
เรา
เร็ว
ดูคนเดียวดีกว่า
เราอยากดูอ่ะ
ไม่เราดูคนเดียวเพื่อน
เปิดมาครับเร็ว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 
ไม่เอา
อ๋อ
เปิดเปิดบัตรมาครับอยากดูครับ
อะไรครับอ่านว่าอะไรอ่ะ ชื่ออะไรครับซอรี่เหรอครับซารี่
เซรีนครับเซรีน
อ่าครับอ๋อขอโทษทีครับ
สอรี่ เอ๊ะ
มันอ่านยากครับซีรีมันไม่ได้
ชื่อจริงชื่อเซรีนครับชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบครับ
หรอครับอืม
เห็นรูปและลิ้นรัวเลยครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ
อะไรนะ
<laughs> จอยไอ้อ้วนเพื่อนอ้วนเพื่อนเบาเพื่อนอ้วน
โอเคเพื่อนขอโทษขอโทษทีขอโทษที
ในใน ในจะรัวลิ้นเพิ่มเพิ่มไม่นี่ไม่ได้นะ
ความ ความคิดในหัวเรามันต่างกันเพื่อน
เพิ่ม damage ไม่ได้นะนายจะรัวลิ้นไม่ได้นะเพื่อน
อืมแล้วแล้วอีกคนนึงล่ะครับขอขอดูได้ไหมครับ
อีกอีกคนครับน้อง
ครับ
เร็วๆครับ
ขอขอดูได้ไหมครับ
ถึงเวลาของหนูแล้วครับ
<laughs>
เร็วๆครับ
มึงเปิดทำไมเนี่ย
ไม่ ไม่งั้นอ้วน อ้วนกับผอมจะไม่ยอมไปไปไหนครับ
ขอนะครับ
มันไม่มีรูป
ไหนก็เปิดมาครับเปิดมา
คือถ้าผมมีปัญหาเนี่ยผมปรึกษาใครได้บ้างครับ
<laughs> ปัญหาแบบใดอะครับ
ปัญหาหัวใจครับ
เป็นโรคหัวใจแล้วเพื่อน
นี่เลย อุ๊ย อาจจะต้องซื้อประกัน
ปรึกษาซิลินได้ไหมครับ
เขาจะหมอหมอที่โรงพยาบาลปะ
อาจจะต้องซื้อประกันอ่าใช่ค่ะต้องซื้อประกันนะ
ใช่อาจจะต้องซื้อประกัน
เฮ้ยเอาเอาเอาบัตรบัตรบัตรตัวแทนมาหน่อยครับมาเร็วๆครับเร็ว
สรุปจะเปิดไหมครับอืม
บัตรตัวแทนมา
ไม่ม
ต้องดูบัตรครับถึงจะ
เร็วๆครับ
ี
ซื้อ
มาเลยครับ
มันโอ้โหหน่วงมาก
หน่วงอะไรครับอย่าอย่าอ้างครับอย่าอย่าเอาชื่อประเทศมาอ้างด้วยครับ
ไม่อ้าง
สามสองบงสามสองบิตอะไรเดี๋ยวเล่นให้ด้วย
เดี๋ยวเจอหกสิบสี่บิตครับ
อืมใช่ครับ
โอ
เดี๋ยวเจอชลบุรี้บิดนะฮะ
เนี่ยเนี่ยมันหน่วงถึงขั้นแบบ
ฮะ
มันกดปอดได้เนี่ย
เออกดมาได้ครับอืมมาเร็ว มามา
นี่ไงขึ้นแล้ว
คนเอ้ย
วิลิ้นรัวอีกแล้วลิ้นรัวอีกแล้ว
เฮ้ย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 เรายังไม่เห็นเลยเอามาก่อนผมยังไม่เห็นเลยผมยังไม่เห็นเลยผมไม่ยอมนะเพื่อนผมเห็นผมไม่เห็นนะ
อ่ะไม่แต่แต่ผมยังไม่เห็นของคุณเลยครับ
เห็นเร็วๆเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวให้ดู
แบบปากหน้าจุ๊บจังเลยอะครับ
แลกก่อนแลกก่อนดูก่อน
ให้ดู เร็วๆมาเร็ว
เอาแต่แต่เพื่อนคุณเห็นแล้วนะ
ๆเร็วๆจอยเอ้ยอ้วนเรายังไม่เห็นเล
จ่อยอะไร
ย
สรุปกูชื่ออะไรวะเนี่ย
เออเราเรียกผิดก็ขอโทษ
สรุปสรุปชื่ออะไรคะ
เอามาเร็วผมชื่อจอยนู่นชื่ออ้วนครับ อุ้ย ยังไม่เห็นหมดเลยเปลี่ยนรูปได้ไหม
ไม่มีรูปแล้วไม่เปลี่ยน ให้มันเป็นสิ่ง
เปียกปูนนี่เอาแล้วบอกเปียกปูนแล้วบอกชื่อชื่อจิ
มันเป็นเป็นสิ่ง ชื่อเล่นชื่อกุ๊กค่ะ
โอ้โมอีกแล้วโกหกอีกแล้ว
อ่ะ
อะไรครับแบ็คแบ็คโอเปียมเหรอครับนามสกุลแบ็คโอเปียมทั้งคู่เลยเหรอครับ
เอ้ยทำไมนามสกุลเหมือนกันเลยใช่ปะ
ใช่เป็นอะไรกันครับเนี่ยสองคนนี้
เป็นญาติพี่น้องกันค่ะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ อันนู้นเป็นยายหนูค่ะ
โตในชุมชนเหรอครับ
อ่ะ ตัวในนี่ค่ะ
ยายเลยเหรอ
จริงๆแล้วอ่ะพวกหนูอ่ะ
เหรอ โสด
ถูกเลี้ยงมาด้วยลำแข้ง
ใช่
โสดจริงหรือเปล่าถามแค่นี้ดีกว่า
อืม
จริงค่ะอยู่แต่สภาจะเอาเวลาไปรักใคร
อันอันนี้หนูถูกเลี้ยงมาในลำด้วยลำแข้งในนั้นน่ะ
ผมอยากได้คนนี้อะครับ
อ้าวโอ้
นะ
คนนี้ชื่ออะไรนะเจี๊ยบเหรอ
ถูกเลี้ยงมาด้วยลำแข้ง
นายแย่งเขาอีกแล้ว
เจี๊ยบค่ะหนูชื่อ
ในนั้นน่ะ
เอาเถอะ
เจี๊ยบ
แค่นั้นละ
อยากได้
แล้วถ้ามันมันจะมันจะพอมีไหมครับที่คนในครอบครัวเดียวกันชอบคนคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอยู่ด้วยกันแบบสาม
ครับโสดปะครับ
มี
อันนี้พี่สามารถแบ่งวันกันได้ไหมคะ
มีมีมีเอาเลย
แบบอยู่ด้วยกัน
แบ่ง
พี่ลองแบ่ง
สามคน
ได้ทุกชั่วโมงอะ
วันกันดู
วันคู่วันคี่ได้ไหม
ถ้าเพื่อน
ไม่ก็เราสามเราสี่คนก็ได้อะเราเปลี่ยนคู่กันไป
อืม
อะฮะ
มั่ว
ปาร์ตี้ได้ปะเออ ปาร์ตี้เลยเซ็กหมู่เลยเพื่อน
ไม่อาจจะหิวข้าวอาจจะต้องสั่งข้าวนะแบบนี้
เซ็ก ในในสุดไปเพื่อนอ้วนเพื่อน
เอาเหรอโอ้ย
สุดไปเนี่ย เราเราอย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะปุณกำลังหาคำตอบให้อยู่
โทษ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 
ไม่เราสี่คนได้ไหมสรุปเราสี่คนได้ไหมสร้างความรักแบบ แบบพวกเราสี่คนอ่ะแบบเข้าใจกัน
สี่คนเลยเหรอเพื่อน
อ๋อรักกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ
อ่ะ ใช่แต่เราให้ความรักแบบในฐานะแฟนอ่ะแบบสี่คนอ่ะได้ไหม
อ่ะหนูไม่ติดก็ถ้าพี่จะแบ่งวันคู่วันคี่หนูไม่ติดเลยค่ะ
อ่าอ่ะหนูไม่ติดนะหนูพูดเองนะหนูไม่ติดไอ้อ้วนมึงติดปะ
กูไม่ติดเพื่อน
อ่ะกุ๊กคุณกุ๊กครับคุณติดไหมครับหนู
หนูขอศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
กูไฟเขียวอย่างเดียว
โอเคสื่อสารนะ โอเคงั้นเราสี่คนนะครับถือว่าเราสี่คนเป็นแฟนกันแล้วนะ
อืมโอเค
อืมมันจะมันจะมั่วไปหมดเลยนะครับ
โอเคค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าหนูมีคนอื่นด้วยวันหยุดนะคะตะเลิกอย่างนี้ได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ครับ
อ๋อจะมีแค่นี้เท่านั้นใช่ไหม
อันนี้ให้พาทัวร์เมืองไหมคะอันนี้ให้พาทัวร์เมืองไหมอ่ะ
ถ้านอกใจครับ
ใช่ห้ามนอกใจนะเราจะอยู่กันแค่สี่คน
อุ้ยแต่มันจะตีสี่แล้วนะ แล้วเรามามาติดต่ออะไรตอนตีสามคะอันนี้ถามหน่อย
เฮ้ย อ๋อผมเข้ามาเตรียมไว้เพราะว่าผมนี้พรุ่งไอ้ยพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้คนบ้านใดครับเนี่ย
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
ฮะคนบ้านไหนครับ
<laughs> ไม่พรุ่งนี้เผื่อมาไม่ทันนู่นนี่นั่นอะไรอุบิเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมาเตรียมตัวก่อนก็เห็นเขาไง
อ๋อแล้วพรุ่งนี้มีนัดไว้กี่โมงคะ
เออสามทุ่มครับเห็นเขาบอก
อ๋อ สองคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ว่างเลยค่ะสามทุ่ม
อ๋อโอเค พูดทำไมครับหึ
ไม่แต่ดูรายได้
อันนี้ อันนี้ระหว่างรอคำตอบเราอยากไปชมเมืองก่อนไหม
อะ
ชมเมืองตอนนี้ไม่ได้ครับไอ้ไอ้อ้วนอ้วน
คือตอนนี้มือถืออยู่ไหนครับฮะ เพื่อน
มือ
แล้ว
ในกระเป๋า
ถืออยู่ไหน
เออมือถือโอเคมือถืออยู่นี่
ลองลองหยิบดูลองหยิบ
มันบอกว่าคุณไม่มีมือถือ
เปิดกล่องก่อนดิ
อ้าว
อ้าว
เพื่อนเพื่อนเปิดกล่องก่อนดิเพื่อนอย่า
อ่ะอ่ะอาจจะ
อ้าว
เพื่อน
ต้องเปิด
กล้อง
อย่าโง่ดิ
กล่องของขวัญก่อน
เอา
เออ เพื่อนบอกทำไมเพื่อนปึ๊กอย่างนะเพื่อน
อ่า เปิดละ อ่ากูมีโทรศัพท์แล้วทีนี้มึงมาไอจีชื่ออะไรครับ
ฮะ
ฮะ
นะ เพื่อนจะเซ็กเอ้ย
โอ้
เอา
ฮะ
นะ
อะเซ็งเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนจะเซ็ตยอได้ยินเหรอได้ยินว่าเซ็ตยอ
เฮ้ยเบอร์กูสวยจัดอะเพื่อน
เออ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์อะไรครับ
ห้าห้าห้าสาม
เอ้ยเบอร์กูโคตรสวย
อุ้ย
สอง
อุ้ย
ขอโทษครับ
แอบเอาเบอร์
เบอร์กูสวย
ขอโทษ
ทำร้าย
กว่า
ครับ
ร่างกายนะอันนี้
มึง
เบอร์อะไรครับ
เบอร์มึงอะ
เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดดูโคตรโคตรเท่
มึงเบอร์กูสวยกว่ากว่า
กูสวยกว่ากูสวยกว่า
เอ้ยใครโทรมา
อ่ะ
โอ้เกิดมาเกิดเกิดมาเกิดมาในชีวิตไม่เคย
เอ้ยรู้เบอร์กูได้ไงก่อนใครเนี่ยฮัลโหลครับ
มีแฟนสี่คนเลย
เอา มีรู้เบอร์หนูได้ไง
มีแฟนสี่คน
มีแฟนสี่คน
ทีเดียวด้วย โอ้โห
ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ดครับโทรมา
ฮะ
อ๋อ
กูรับเลย
ศูนย์เก้าเจ็ดฮะ
เราเราเมมเบอร์ไว้หน่อยครับเราเมมเบอร์ไว้หน่อยเราเนี่ยไหน
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
เราเป็นแฟนกันแล้วเรา
เออ
เมมเบอร์ไว้หน่อยครับเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ
เรา เรานะ
เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดของผมอะ
เออแล้วถ้าเธอโทรชนยังไงครับเนี่ยอันนี้
เธอชนก็ใครโทรก่อนก็ได้ก่อนครับ โอ้โหโอเคเพื่อน
โทรมั่วโทรตัวไปเลยเอา
เดี๋ยวเราเมมแป๊บหนึ่งเพื่อน คนแรกคนแรกเก้าเก้านี่คือ
เย็บ
เจี๊ยบ
แล้วเจี๊ยบจริงนะอันนี้
เจี๊ยบจริงทำเมมจริงแต่เมมซีรีนไว้ก่อน เดี๋ยวลืม แฟนคนที่หนึ่งแล้วเขียนว่าแฟนคนที่หนึ่งด้วย ต่อไป
มันจะยาวเกินหรือเปล่าคะ
กุ๊ก
มึงเมมเบอร์กูยังจ่อย
อ่าเปียกปูนเปียกปูน
พิมพ์ไม่ถูกนะมันเป็นกิมมิคของการตั้งชื่อนะครับอันนี้
แฟนคนที่สอง เมม
<laughs> แฟนคนที่สอง ขำจอโยกแบบแบบ
จะ
จอโยกเลยเหรอ
ไอไออ้วนแล้วสรุปเราเราสองคนจะเป็นแฟนกันด้วยไหมเนี่ยหรือว่าเราจะไอ้นี่เอา
ใช่
กู
แค่สอง
พี่ต้องเป็นแฟนกันสิคะ
ไม่มีกูไม่อยากมีแฟนแบบสภาพมึงอ่ะกูพูดตรงๆเลย
อ้าว
กูก็ถามดูนะกูก็ไม่ได้
เอ้าเขาก็ออกจะ
ทรงผมส้นตีนอะไรเนี่ย
กูก็ถามมึง
อุ้ยเขาก็ออกจะเหล่ท่อนะอันนี้
แล้วมันส้นตีนอะไรกับหัวกูล่ะไอ้เหี้ยนี่
โอ้โห
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมึง
เอ้า
โอ้
ขัดตา
กูเมมมึงอยู่เนี่ย
โหโดนลูกหลง
มึงเมมเบอร์กูยัง
ยังครับ
โอเคเบอร์อะไรครับ
เอ้ยเบอร์อะไรคะ
อ๋อ
อ๋อ
เอ่อห้าห้าห้าสามสองครับ
อ๋อเบอร์สวยจัง
ขำทำไมอ่ะ
เออขอเบอร์แล้วมาขำทำไมเนี่ย
ไม่สวยนะไม่สวยนะเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดสวยกว่าครับ
อุ้ย
มึงตอบไง เข้าแล้วค่ะที่รักทั้งสอง
ที่รักทั้งสองที่รักทั้งสองกูถามว่ามึงกับกูเนี่ย
<laughs>
คือกูจะตายแล้ว
จะนับไหม
หนูมีลูกแล้วพี่รับได้หรือเปล่า
โอ้พี่ก็มีลูกครับ
รับได้ครับ
อืมโอเค
ลูกกระแป๋ม
เค็มเค็มทั้งลูกทั้งแม่ครับ
อุ้ย
ลูกกระแป๋ม
ครับผม
อ่าครับผม
คุณ อติ
คิงเรียกพ่อสิลูก
อะไรครับ
ฮะ
เรียกพ่อสิลูก
ฮะ
เออเอ้ย
เนี่ย
พ่อ อืม
ว่าไงลูกรัก
ให้ไปเรียกพ่อให้ใช่ไหมแม่ได้แป๊บนึงรอก่อนเดี๋ยวมา
อ้าวอ้าวอ้าว คืออะไรครับเนี่ย
ฮะ
หืม
ฮะ
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ฮะ
โอเคเราก็มี
เขาบอกให้ไปเรียกพ่อผมเลยจะไปเรียกพ่อมาให้ครับ
อ้าว
สามห้าเก้าเบอร์ใคร
นี่ไง
เอ้าคนเราก็มีคืออะไร
คนนี้ คนนี้พ่อพ่อ
อ้วนยังไงอ่ะอ้วน
รู้สามห้าเก้า
ไม่ใช่ค่ะเขา
ยังไงเนี่ยอ้วนเราโดนหลอกแล้วอ้วน
ไม่ เราเป็นแฟนกันสี่คนไง ไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยมีพ่อมาใหม่อีกแล้วนี่เป็นคนที่ห้าแล้วเนี่ยเพื่อน
ฮะ
แต่มีพ่อเป็นคนที่ห้าแล้ว
ไม่เราก็เปลี่ยนจาก
ฉันนี่แหละที่เป็นคนอื่น
เนี่ย
ไม่เราก็เปลี่ยนจากสี่คนเป็นห้าคนไหมล่ะ
ไม่เอา
ไม่ก็หนูบอกแล้วว่าหนูลืมลืมคนเก่าหมดแล้วตั้งแต่เจอพี่เนี่ย
คือมึงเปิดฮาริมเหรอ
เออมันจะสุกี้หม้อรวมแล้วเนี่ยเพื่อน มึงเข้าใจไหม
โอ้ไม่
คิงเขามาถามนี่ค่ะ
ครับว่าว่ายังไงครับผม
เรื่องพรุ่งนี้ค่ะ
เรื่องพรุ่งนี้อ๋อ
เลอะ ใช่ครับมันต้องเตรียมตัวอะไรก่อนไหมผมจะได้เตรียมตัวให้เสร็จเลยเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะมาผมน่าจะมาช้าเลยผมน่าจะมาทำตอนนี้ให้เสร็จเลย
เดี๋ยว ก็ไม่มันต้องแจกของเป็นรายคนนะครับของที่ใช้เล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับกันได้ไหมช่วงสักทุ่มสองทุ่มก็ได้ครับ
คนอื่นอะมารับได้แต่ผมอะมามาไม่ได้เข้าใจไหมพรุ่งนี้ ผมเลยจะถามว่ามันต้องเตรียมอะไรไหมเป็นพิเศษอะแค่นั้นถ้ามีอะไรแล้วเป็นพิเศษอะ
อ๋อไม่ ไม่ไม่ครับมันมันแค่แค่มาเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนั่นดิเดี๋ยวผมเอาของลงมาให้ครับ ครับมันจะเป็นแพ็คเปิด
ชัวร์นะคือแบบ แต่ผมมาช้าจัดเลยนะคืออาจจะมาตอนที่เขาไอ้นี่เลยนะคือคุณต้อง
ชัวร์ ไม่มีช้าโอ้ เล่นเสร็จเลยใช่ไหม
ไม่ใช่แบบคือคนอื่นเขาน่าจะเสร็จหมดแล้วแล้วผมแบบไม่ได้มาอย่างเงี้ยคุณ
อ๋อก็คือเล่นคนอื่นเล่นเสร็จแล้วเราเพิ่งอาติเพิ่งมาถูกไหม
ฮะ
ไม่ใช่คนอื่นเขาแบบเตรียมตัวเสร็จหมดแล้วอ่ะแต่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 
อ่าได้ไม่ไม่มีปัญหาครับ คือเอาพูดอย่างนี้นะผมมาเป็นแอดมินที่ไวที่สุดในยุคนี้อะพูดตามตรงอะ
อ่ะ ตอบปุ๊บถามปุ๊บ ตอบปั๊บถามปั๊บ
อะไรอะ
ไม่ตอบปุ๊บถามปั๊บครับ
ตอบปุ๊บ
ไอ้ยมุกนี้เอาแล้วเอาใหม่เอาใหม่
โอเค ถามปุ๊บ
เอป้าปะ
ฮะ
เพื่ออ้วน ไปเถอะ
เห็นไหม มุกนั้นมันเก่าแล้วอะเดี๋ยวนี้เขาเวเล่นอย่างเงี้ย
แล้ว แล้วแล้วเราเราเราสี่คนเราจะเริ่มไหมครับเริ่มเลยไหมครับ วันไหน
วันไหนเอง
วันไหน
วันไหน
เหรอคะ
วันวันไหนครับคนคนใต้ดิ
วันไหนอะคะ
ไม่วันไหนไงวันไหนจะบอกวันไหน
แล้ววันไหนล่ะคะ
เอาคนโอ้
ไอ้อ้วน
คนคนใต้ดิวันวันไหน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไปไหน
เป็นเพื่อน
ทำไมเป็นไร แม่มาหรือเปล่าเนี่ยแม่ปะเนี่ยสวัสดีครับหมี
เออ แม่เป็นเหี้ยอะไรในแต่งตัวเลยเนี่ยหน้าอย่างดำ
หมีหมีหมีผมขอดูดูบัตรหน่อยครับว่าจะดูว่ามี
โอ้ยแม่กูมึงยังไม่เว้น
ไม่ใช่จะดูว่าแม่นามสกุลเดียวกันไหมหมีผมจำ โอ้มีผัวละโอเค ไปก่อนเลย จบละ
เนี่ยผัวนั่งอยู่ข้างๆเนี่ย
อืมดีแล้วครับ
อ๋อคือพี่มีพวกหนูสองคนแล้วพี่ยังไปหาคนอื่นอีกเหรอคะ
ไม่แม่เขา
อ๋อ
แม่เขามีผัวแล้วเขาบอกเขามีผัวแล้วครับ อ้วน
เนี่ยครับอาติหรือว่าถ้าเกิดสมมติพรุ่งนี้เรามาช้าก็ให้ทางน้องในทีมติดต่อมาก็ได้ครับ
เปิดบัตร เปิดบัตรอ้วนเปิดบัตร น้อยทีมครับ
เพราะยังไงมีทีมงาน standby ดูอยู่แล้วถ้าเกิดสมมติว่าผ
อ๋อโอเคครับได้ครับได้ครับโอเคมันไม่มีอะไรต้องเตรียมอะไรใช่ไหมล่ะมันไม่มีอะไรต้องเตรียมใช่ไหมพี่พิเศษโอเคแค่นั้นแหละ
ู้ แผนพรุ่งนี้อาติ ใช่ใช่ครับ ใช่ถ้าเกิดพรุ่งนี้แบบสมมติว่าน้อง อาติมาแล้วยังไม่ได้ของเงี้ยก็ให้น้องทำท่าเนี้ยครับในวงไฟนี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลงไปเองครับ นี่ ใช่ใช่ถือว่าเป็นการส่งซิกกันแล้วกัน
กูจะรู้ไหมท่าจะทำยังไงอะไอสัตว์
อ๋อสงสัยอาจจะไม่เลือกอันท่านี้ก็ได้ครับอย่างนี้อย่างนี้ เงี้ยฮึบฮึบแอดมินแอดมินเนี่ยเดี๋ยวลงไปเลยครับ
เอา ถ้าตะโกนว่าเมฆสีทองจะลงมาไหมครับ
อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ เนี่ย
เอออันนี้อันนี้ต้องลองดูนะ
อ่าได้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 เดี๋ยวลองดูนะลองออกไปกันดิ
แต่อาจจะมันอาจจะ
ออกไปกันดิ
อ่าครับโอเคโอเค
ปึ๊บ เมฆสีทอง อ้าว
อาจจะไม่ได้ยิน
เอาใหม่ อาจจะไม่ได้ยินต้องอาจจะต้องดังกว่านี้ค่ะ
อ่ะอาจจะเอาใหม่
เมฆสีทอง โอเค
พี่คิงเขาเรียกแล้วพี่พี่
อาจจะยัง
ตะกี้บอกมันบอกว่าอะไรนะลูกลูก
จริงแม่ไอเขา
เอาใหม่
ลูกหนู
คิง
เอาใหม่เอาใหม่
บอกว่าอะไรนะลูกหนูบอกว่าเป็นแอดมินที่เร็วที่สุดโอเคน่าจะน่าจะอาจจะยังนะนะ
อาจจะต้องเอาใหม่
อาจจะอาจจะยังนะไม่ต้องเอาใหม่แล้วล่ะถ้าเรียกขนาดนี้นะหูตึงแล้วล่ะ
อาจจะต้องอาจจะต้องลองกดท่าด้วยหรือเปล่าคะ
กดยังไงครับกดท่า
ท่านี้ท่านี้ท่านี้ เวฟหกเนี่ย
เอ้ยนี่นี่นี่
อ่า
อ่าโอ้โหไวจริงอันนี้ไวจริง
ครับว่าไง
อันนี้ไวจริงคือรู้กัน
อ่าใช่ใช่ครับผมบอก
ถ้าพรุ่งนี้กูทำท่านี้แล้วมึงไม่มานะกูกล้าพูดเลย กูใส่มึงแน่แค่นั้นแหละ มึงพูดเองนะมึงจะให้ใส่สัญลักษณ์แบบเนี้ย
โอ้ย เรียกว่าท่านี้เรียกเรารู้กันฮะเรารู้กันไม่มีปัญหาครับ
อ่ะโอเคเรารู้กันได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่โอเคครับผมโอเคครับขอบคุณครับอาเต๋
ได้ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณที่เสียสละเวลาครับผม
ครับผม
ไปอ้วนเราไปเถอะ
อ๋อคิงไม่สวัสดีพ่อของเราก่อนไปอะลูก
เอาไม่เป็นไรครับลูกเขายังอาจจะไม่ชินกับพ่อใหม่
จะไม่ชินกับพ่อไหม
แล้วแล้วแล้วลูกเราแล้วลูกของเราทั้งหมดใหม่เนี่ย
คิง
ว่าว่าไงแม่
ครับ
ไม่ไม่สวัสดีพ่อเขาเหรอลูก
อืม
อ๋อสวัสดีครับคุณพ่อคนโอ้โห
เอาสวัสดีครับอืมสวัสดีครับลูกชายลูกเลิฟ
ครับอือหือ เอ่อไว้ไว้เจอกันนะครับคุณพ่อ
ได้ครับอืมเดี๋ยวจะมีน้องนะเดี๋ยวใกล้มีน้องละไม่ต้องห่วง
ได้ครับครับ เอาเน้นผู้หญิงนะครับขอบคุณครับ
เอาได้เลยครับ
ฮะ
รีบผลิตเลย มาเราไปริมไหนดีฮะในพุ่มไหนดีพุ่มนี้ไหม
อืม
แป๊บเดียว
ฮะ
มึงชอบคันๆเหรอเพื่อน
แป๊บเดียวไง
มันอ่ะ
อย่างน้อยๆก็ ก็แสบๆหน่อยอะ
กูให้กูให้เต็มที่มึงสองนาทีป่ะฮัลโหล
มันมีมดแดงหรือเปล่าคะ
ไม่
อ่ะฮะ
สิบวิรวมถอดรวมถอดกางเกงแล้ว
โอ้โห
โอ้โห พี่หาแฟนใหม่เถอะพี่พึ่ง
รู้สึกยังอันเนี้ย ผู้หญิงรู้สึกยังมึงเร็วขนาด
อันนี้ถอดกางเกงแต่เรายังไม่รวมถอดเสื้อนะสิบวิ ต้องถอดเสื้อด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหลาย
ครับผม
เจอกันค่ะ
ได้ครับ
เอาเอา
แต่กูกูถามหน่อยเถอะไอ้สามห้าเก้านี่เบอร์ใครก่อน
เบอร์เบอร์นี่ไงเปียกปูนไง
เก้าเก้าสี่สองนี่คือเบอร์เจี๊ยบใช่ปะ
ใช่ครับเบอร์เจียบเอง
เบอร์เจี๊ยบกับอะไรนะ
กุ๊กครับ
เจี๊ยบกับกุ๊กปะ สามห้าเก้าเจี๊ยบเนาะ
เปลี่ยนชื่อได้ไหมอ่ะ
สามห้าเก้ากุ๊ก
เอา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อได้ไหมครับ
หนูเปลี่ยนชื่อได้ไหมคะ
สามห้าเก้ากุ๊กใช่ปะ
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อได้ไหมครับ
ใช่
อืม
เป็นไรครับ
จวบกับจ้าบครับ
โจ๊กกับจ๊าบอ่ะ
เริ่มยากแล้ว
ไว้ก่อน
ไว้ก่อนอาจจะยัง
ไว้ก่อน
เดี๋ยวไปเอารถมา